ทีเด็ดพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันเสาร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะกัน 3 คู่นะครับน่าสนใจมากครับตั้งแต่คู่แรกกันเลยนะครับเตะทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนทางด้านของไบรตันคู่นี้ลิเวอร์พูลนะครับต้องการลุ้นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากครับคู่นี้จะวิเคราะห์กันยังไงต้องติดตามกันต่อไปนะครับคู่ที่2เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมที่ฟอร์มกำลังดีนะครับเพิ่งจะชนะมาได้นะครับ เจอกับทีมหนีตายอย่างเบอร์ลี่นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่เอกประจำรายการนะครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปิดท้ายกับสเปอร์ในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงก็ต้องดูบทวิเคราะห์กันนะครับวันนี้ติดตามกันได้ทางด้านของเหล่าร้อยหลานะครับ คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเปิดราคาที่ปปนะครับแล้วก็คู่ที่3เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ฟอร์ม เพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์มาเนี่ย ต้องมาต่อนะครับราคาครึ่งลูกครับกับสเปอร์ที่เพิ่งฟอร์มสดนะครับชนะมาได้นะครับ จะเป็นยังไงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับกับเหล่าร้อยหลานะครับ ไปกันที่บทวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคู่แรกครับคู่นี้ครับเตะกันทุ่มครึ่งนะครับเตะเร็วเลยนะครับตามเวลาประเทศไทย ไบรตันนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับที่ The American Express Community Stadium นะครับอุณหภูมิ 9 องศา มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ คู่นี้เจอกันมาเนี่ย6ครั้งนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้3ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ไบรตันเนี่ยชนะได้1ครั้งนะครับล่าสุด6ครั้งเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2019 มาเท่านั้นเองนะครับมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับที่ไบรตันชนะได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเสมอนะครับในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ2-2โดนทีเด็ดจัดเข้าไปนะครับทางด้านของไบรตัน ก่อนหน้านั้นเป็นไบรตันนะครับปีนี้เนี่ย ปีที่แล้วนะครับเป็นไบรตันนะครับชนะได้นะครับในการมาเยือน ลิเวอร์พูลนะครับ1-0 ปี 2020 ครับเป็นการเสมอกันในบ้านของไบรตันแห่งนี้นะครับ1-1 ปี 2020 เช่นกันนะครับลิเวอร์พูลมาเยือนแล้วก็ชนะไปได้นะครับ3-1 ปี 2019 เป็นลิเวอร์พูลครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับในพรีเมียร์ลีก 2-1 แล้วก็1-0 นะครับ ลิเวอร์พูลวันนี้ครับเดินทางมาที่ไบรตันแอนด์โฮฟนะครับ347 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนกันต่อเลยนะครับ น่าสนใจมากครับสำหรับตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ2ครับแข่งไป27 นัด มี63คะแนนนะครับประตูได้เสียเนี่ยบวกถึง51ลูกถ้าวันนี้ชนะก็ประตูได้เสียบวกเพิ่มนะครับแล้วก็ ขยับจี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ3คะแนนนะครับถ้าวันนี้ชนะนะครับแล้วก็แข่งเท่ากันนะครับ น่าสนใจมากครับ2ทีมนี้ คู่แข่งทางด้านของลิเวอร์พูลครับไบรตันนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่13ครับแข่งไป27นัดมี33คะแนนประตูได้เสียลบอยู่6ลูกนะครับได้26เสีย32ถือว่ายังเสียน้อยนะครับสำหรับทีมที่หลุดกลางตารางมาอย่างไบรตันนะครับแล้วก็ ยังไม่ต้องหนีดิ้นรนอะไรมากนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านของแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องเชียร์ไบรตันเป็นพิเศษนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับจะฝากผีฝากไข้ทางด้านของไบรตันได้หรือไม่นะครับวันนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านอย่างไบรตันไปเยือนนิวคาสเซิลมาแล้วก็แพ้มา2-1นะครับก่อนหน้านั้นแพ้แอสตันวิลล่า 2-0 นะครับ แพ้เบอร์ลี่ 3-0 ครับแพ้แมนยู 2-0 ชนะวัตฟอร์ด 2-0 ครับแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป3-1ใน FA คัพนะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยไบรตันยิงได้แค่4ลูกเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ย แพ้สกอร์เนี่ยไม่ต่ำกว่า2ลูกนะครับมีนัดล่าสุดเท่านั้นนะครับที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับสกอร์ห่างแค่ลูกเดียวนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างครับเพิ่งแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลก2นะครับแล้วก็เอาเข้ารอบไปอย่างง่ายดายนะครับแพ้อินเตอร์มิลานมา1-0นะครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะเวสต์แฮม 1-0 ครับชนะนอริชใน FA คัพ 2-1 เสมอกับเชลซีในการไปเยือนนะครับลีกคัพในนัดชิงนะครับแล้วก็ชนะดวลจุดโทษมาได้นะครับได้แชมป์มาแล้วนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก่อนหน้านั้นนะครับชนะลีดยูไนเต็ดไป 6-0 ชนะนอริชไป3-1นะครับผลงานก็ยังดีอยู่นะครับทางด้านของลิเวอร์พูล เข้ารอบมีสิทธิ์ที่จะลุ้น ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA คัพนะครับลิเวอร์พูลยังเหลืออีก3ถ้วยนะครับยังอยู่ในเส้นทางทางด้านของไบรตันครับนับเฉพาะเกมเจ้าบ้านนะครับผลงาน6นัดหลังในบ้านเนี่ย แพ้ถึง3นัดนะครับเสมอ2นัดชนะได้แค่นัดเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้กับแอสตันวิลล่าไป 2-0 แพ้เบอร์ลี่ 3-0 นะครับเสมอเชลซี 1-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ2-0 แพ้กับวูฟแฮมตัน1-0 ทางด้านของลิเวอร์พูลครับ6นัดหลังที่ผ่านมานับเฉพาะเกมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ4นัดครับเสมอ2นัดล่าสุดเสมอกับเชลซีในลีกครับนะครับ เป็นสนามเตะที่เวมบลีย์นะครับก็เป็นทีมเยือนนะครับ ในยูนิฟอร์มทีมเยือน ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับชนะมาได้ 2-0 ชนะเบอร์ลี่ 1-0 ชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 ชนะอาร์เซนอล 2-0 ครับเสมอกับเชลซี2-2 ในพรีเมียร์ลีกครับ6นัดหลังยังไม่แพ้นะครับทางด้านของลิเวอร์พูล ฟอร์มสุดยอดมากนะครับวันนี้นะครับเรตติ้งความยากอยู่ที่ไบรตันแน่นอนครับเจอลิเวอร์พูลฟอร์มขนาดนี้ครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์ด้วยนะครับต้องทำให้ได้3คะแนนเต็มนะครับถึงจะ ดึงสกอร์ดึงคะแนนให้ลดคะแนนนะครับกับแมนซิตี้ให้เหลือช่องว่างเหลือแค่3คะแนนนะครับไบรตันวันนี้คะแนนความยากอยู่ที่5คะแนนครับเต็มร้อยสูงถึง92คะแนนนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับอยู่ที่2คะแนนครับเต็มร้อยอยู่ที่38ก็ยังมีมุมที่ไบรตันเนี่ยอาจจะเสมอเพราะว่าสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นไบรตันเนี่ย2นัดหลังสุดในฟอร์มดีเลยนะครับเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลทางด้านของไบรตันนัดหน้าเจอท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากนั้นต้องไปเยือนแมนซิตี้นะครับเรียกได้ว่า3นัดติดเนี่ยเป็น นัดที่ยาก3นัดเลยนะครับทางด้านของไบรตันทางด้านของลิเวอร์พูลนัดหน้าเจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ทำศึกแดงเดือดในบ้านกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คะแนนความยากอยู่ที่4คะแนนครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับขาดเว็บสเตอร์นะครับลงสนามไม่ได้นะครับกองหลังตัวหลักเอวิปูนะครับ กองกลางอีกคนนึงนะครับแล้วก็ทางด้านของซาเมนโตนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับ เรียกกันว่าขาดกำลังหลักไป 2-3 คนเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับวันนี้เราเช็คความฟิตของเฟอร์มิโนคนเดียวนะครับที่เหลือลงได้ครบนะครับเจอกันครอปจัดสรรทางด้านของผู้เล่นเนี่ยวันนี้น่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามนะครับหลังจากที่ทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดที่ผ่านมานะครับแต่ก็จะเน้นในทางด้านของเก็บ3แต้มให้ได้นะครับในนัดนี้เพื่อที่จะลดช่องว่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้เหลือ3คะแนนนะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปในตัวด้วยนะครับ คู่นี้ครับเราร้อยหลามองว่าครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็อาจจะไหลไปที่ลูกครึ่งถึงลูกครึ่งควบ2ลูกเลยนะครับต้องรอดูกระแสก่อนที่ฟุตบอลคู่นี้จะเตะอีกทีนึงนะครับแต่เราร้อยหลามองว่าครับลุ้นแชมป์แบบนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่น่าพลาด3คะแนนนะครับลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับทางด้านของไบรตันได้ผู้เล่นกลับมาครบเกือบครบแล้วนะครับเดนนี่เวลเบกกลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับก็ยัง ต้องกลับไปใช้ทางด้านของ ฟอร์มเดิมนะครับแล้วก็วงจรเดิมนะครับอาจจะใช้เป็น 4-3-3 นะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในนัดนี้คู่นี้เราร้อยหลามองว่าครับลิเวอร์พูล3แต้มไม่น่าจะยากเย็นนะครับดูจากฟอร์มของไบรตันที่ผ่านมาครับแพ้มา4นัดติดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับลูกควบลูกครึ่งครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับผึ้งน้อยอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบิร์นลี่คู่นี้เตะกัน4ทุ่มตรงนะครับที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมอุณหภูมิ 12 องศาครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับอากาศดีเลยนะครับคู่นี้เจอกันมา3ครั้งนะครับ ในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของเบิร์นลี่นะครับชนะได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับ เบรนท์ฟอร์ดยังไม่เคยชนะเบิร์นลี่ได้เลยนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นบ้านของเบิร์นลี่เบิร์นลี่ก็ชนะไปนะครับ3-1ก่อนหน้านั้น ในแชมเปี้ยนชิพนะครับปี 2016 เบิร์นลีย์ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะไป3-1 ปี 2015 เบิร์นลีย์ก็ชนะได้นะครับ1-0 ในแชมเปี้ยนชิพในบ้านของเบิร์นลีย์นะครับการเดินทางวันนี้ครับจากเบิร์นลีย์มาที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ288 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดก่อนนะครับฟอร์มที่ดีนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านของนอริชแล้วก็ชนะมาได้นะครับแล้วก็ได้กองกลางตัวหลักอย่างอิลิกเซนเนี่ยมายืนกลางให้เนี่ยแน่นปึกเลยนะครับอยู่อันดับที่15ครับแข่งไป28นัดมี27คะแนนประตูได้เสียลบอยู่15ลูกนะครับทางด้านของเบิร์นลี่นะครับ อยู่อันดับที่18นะครับอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับ26นัด21คะแนนประตูได้เสียลบอยู่14ลูกนะครับลุ้นหนีตกชั้นกันที่เหลือก็มีทางด้านของลีดเอเวอร์ตันนะครับวัตฟอร์ดนะครับนอริชนะครับที่ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นกันอยู่ใน ฤดูกาลนี้นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับโชว์ฟอร์มหรูเลยนะครับเพิ่งบุกไปเยือนทางด้านของนอริชแล้วก็ชนะมาได้3-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้นิวคาสเซิล 2-0 ครับแพ้อาร์เซนอล 2-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 แพ้แมนซิตี้ครับ 2-0 แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันใน FA คัพใน4-1นะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาแพ้ถึง4นัดชนะ1นัดครับเสมอ1นัดนะครับแต่ฟอร์มล่าสุดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดทางด้านของผู้มาเยือนบ้างครับเบิร์นลี่นะครับเพิ่งแพ้กับเชลซีมา 4-0 แพ้เลสเตอร์ซิตี้ 2-0 ครับเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 นะครับชนะไบรตัน 3-0 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลครับ1-0นะครับ6นัดหลังที่ผ่านมานะครับชนะ2เสมอ1แพ้ถึง3นัดนะครับทางด้านของเบิร์นลี่ เรียกกันว่าคู่นี้นะครับเป็นเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยอีกแล้วนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เตะในบ้านล่าสุดเนี่ยเจอกับนิวคาสเซิลแพ้นิวคาสเซิลไปนะครับ2-0เสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 แพ้วูฟแฮมตัน 2-1 ครับแพ้แมนยู 3-1 ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 แพ้แมนซิตี้ครับ1-0ที่แพ้เนี่ยทีมใหญ่ถึง3ทีมนะครับ ที่เหลือเนี่ยที่แพ้เนี่ยก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลที่ฟอร์มกำลังดุมากนะครับช่วงนี้ทางด้านของเบอร์ลี่ครับนับเฉพาะเกมเยือน6นัดหลังที่ผ่านมาชนะได้แค่1นัดเช่นกันนะครับเสมอ2นัดแพ้ถึง3นัดนะครับล่าสุดเสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1นะครับชนะไบรตัน 3-0 เลยนะครับเสมอกับอาร์เซนอล 0-0 แพ้ลีดยูไนเต็ดนะครับ 3-1 แพ้แมนยู 3-1 แพ้นิวคาสเซิล1-0นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทีมท้ายตารางเจอกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่1คะแนนนะครับทางด้านของเบอร์ลี่ก็1คะแนนนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเต็มร้อยอยู่ที่29นะครับเบอร์ลี่อยู่ที่29เช่นเดียวกันนะครับ สื่อต่างประเทศก็ให้เสมอกันนะครับคู่นี้ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเบิร์นลี่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันในนัดหน้าผู้เล่นวันนี้ครับขุมกำลังเนี่ยทางด้านเจ้าบ้านขาดดาซินวานะครับที่โดนแบนนะครับ โฟซูเนี่ยลงสนามไม่ได้นะครับแล้วก็ลงสนามไม่ได้มานานแล้วนะครับทางด้านของเบิร์นลี่ครับผู้เล่นหลักอย่างเบนมีนะครับกองหลังตัวหลักเลยนะครับมีปัญหาที่จะลงสนามไม่ได้ในวันนี้นะครับ เดเลสตีเฟนนะครับกองกลางอีกคนหนึ่งแล้วก็อิลิกปีเตอร์นะครับรอเช็คความฟิต แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่รอเช็คความฟิตขาดคนนี้ไม่ได้เลยครับทางด้านของเบอร์ลี่กุดมุนซุนนะครับ ที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งวีด้านะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับในวันนี้มีปัญหาแน่นอนครับทางด้านของผู้เยือนวันนี้นะครับเจอทางด้านของ เบรนท์ฟอร์ดที่มีอีริกเซนอยู่เนี่ยจะยังไงนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับเหลาร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เนี่ยจากฟอร์มล่าสุดนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยสถิติเก่าเนี่ยถือว่าโละทิ้งได้เลยนะครับ มองไว้ว่านะครับราคาเนี่ยเปิดมาที่ปปเนี่ยเบิร์นลี่น่าจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดุมากนะครับมีการจ่ายบอลที่คมเฉียบคมมากขึ้นนะครับแล้วก็การ pressing นะครับที่เห็นมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าให้ต่อที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่านะครับผึ้งน้อยวันนี้น่าจะต่อยทางด้านของสิงห์ออกไปได้นะครับต่อที่เบรนท์ฟอร์ดราคาปปครับ จบท้ายกันที่คู่เอกประจำรายการนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของยุงทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอุณหภูมิ 9 องศานะครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าอากาศดีอีกเช่นเคยนะครับสนามหญ้าอันสดใสนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับหกนัดหลังที่ผ่านมาครับสถิติอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะไป 1 ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูบุกไปเยือนสเปอร์แล้วก็ชนะมาได้ถึง 3-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของแมนยูนะครับบุกไปเยือนชนะได้ 3-1 ปี 2020 ครับสเปอร์บุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้นะครับชนะไป 6-1 เสมอกันในบ้านของสเปอร์เนี่ยในปี 2020 1-1 นะครับปี 2019 เป็นแมนยูนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ2-1 แล้วก็ 1-0 นะครับการเดินทางวันนี้จากลอนดอนมาที่แมนเชสเตอร์ 256 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนครับคู่นี้ตัดสินที่ว่าใครจะได้ไปลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้านะครับ ทางด้านของแมนยูอยู่อันดับ 5 ครับ 28 นัด 47 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 7 ลูกทางด้านของสเปอร์อยู่อันดับ 7 นะครับ 26 นัด 45 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 8 ลูกนะครับแข่งน้อยกว่าแมนยู 2 นัดนะครับถ้านัดนี้ชนะขึ้นไปอยู่เหนือทางด้านของแมนยูและแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับอยู่อันดับ 5 แทนแมนยูเลยนะครับแมนยูอยู่อันดับ 5 ถ้านัดนี้ชนะนะครับ ขึ้นไปอยู่อันดับ 4 แทนที่ของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้โอ้โหเรียกกันว่าเป็นการลุ้นที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกโดยตรงเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลยนะครับ ทางด้านของแมนยูเนี่ยเพิ่งทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์มานะครับ แล้วก็แพ้แบบหมดรูปเลยนะครับ กับแมนซิตี้เนี่ย4-1เลยครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ เสมอวัตฟอร์ด 0-0 นะครับ ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเสมอมานะครับ 1-1 เอาตัวรอดมาได้นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะลีด 4-2 ชนะไบรตัน 2-0 ครับ เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมาชนะ 3 นัดนะครับ เสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับ แต่ 3 นัดหลังที่เห็นเนี่ย เกมรุกค่อนข้างจะดุดันมากขึ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งถล่มเอเวอร์ตันไปถึง 5-0 นะครับ เสมอมิดเดิลสโบรครับ 0-0 ชนะลีดยูไนเต็ด 4-0 แพ้เบอร์ลี่ครับในเกมเยือนนะครับ 1-0 ชนะแมนซิตี้ 3-2 ในเกมเยือนนะครับ แล้วก็แพ้กับวูฟแฮมป์ตันในเกมในบ้านนะครับ 2-0 ทางด้านของแมนยูครับ นับเฉพาะเกมในบ้าน 6 นัดหลังที่ผ่านมา ไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 นัดนะครับ ทั้งหมด 2 ถ้วยนะครับ ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งเสมอกับวัตฟอร์ดมานะครับ 0-0 ชนะไบรตัน 2-0 นะครับ เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 เสมอมิดเดิลสโบรใน FA คัพนะครับ 1-1 แล้วก็แพ้ไปนะครับ ชนะเวสต์แฮมครับ 1-0 เสมอแอสตันวิลล่าใน FA คัพ 1-0 นะครับ ชนะไปนะครับใน FA คัพ ชนะ 3 เสมอ 3 ยังไม่แพ้นะครับ ทางด้านของแมนยู ทางด้านของสเปอร์ครับ นับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยแพ้แค่ 2 นัดนะครับ จาก 6 นัดหลังที่ผ่านมาล่าสุดเพิ่งเสมอกับมิดเดิลสโบรมานะครับ 0-0 แล้วก็ชนะลีดยูไนเต็ดไป 4-0 นะครับ แพ้เบอร์ลี่ 1-0 ชนะแมนซิตี้ 3-2 นะครับ แพ้เชลซี 2-0 ครับ แล้วก็ชนะทางด้านของเลสเตอร์ไป 3-2 นะครับ เรียกกันว่าสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับ มีนัดล่าสุดเท่านั้นที่สกอร์ต่ำนะครับ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า คะแนนความยากเลยอยู่ที่ 4 คะแนนเท่ากันนะครับ เต็ม100แมนยูอยู่ที่ 61 ครับ สเปอร์อยู่ที่ 70 เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีสถิติที่ข่มกันอยู่นะครับ แมนยูเจอกับสเปอร์ทีไรเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูนี่ออกทางด้านของชนะตลอดนะครับ ทางด้านของแมนยูนะครับ นัดหน้ายังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่นะครับ ที่ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ทางด้านของสเปอร์ต้องไปเยือนทางด้านของไบรตันก็ไม่มีปัญหาอะไรในนัดหน้านะครับ แมนยูเนี่ย3นัดติดเนี่ยนัดนี้เจอสเปอร์นัดหน้าเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอแอตเลติโกมาดริดหลังจากนั้นทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ ต้องไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากนั้นเปิดบ้านรับเลสเตอร์ก็ไม่ใช่งานง่ายเท่าไหร่นะครับ เรียกว่า 4 นัดติดนะครับที่แมนยูเนี่ยจะต้องเจอนะครับ แล้วก็ไปดูผู้เล่นกันต่อเลยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับ รวมไปถึงคาวานี่นะครับกองหน้าอีกคนนึงนะครับ ลุคชอนะครับลงสนามไม่ได้เช่นกันนะครับกรีนวูดไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับกองหลังตัวหลักอย่างราฟาเอลวารานนะครับที่ลงสนามไม่ได้ในวันนี้ ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับทางด้านของผีแดงแต่ราคาเนี่ย ออกมาที่แมนยูเนี่ยต่อถึงครึ่งลูกนะครับอาจจะเพราะสถิติที่เจอกันมาเนี่ยสถิติแมนยูข่มทางด้านของสเปอร์มากกว่านะครับสเปอร์ผู้เล่นวันนี้ครับขาดทากังก้านะครับโอลิเวอร์สกิปนะครับแล้วก็ทางด้านของ ซิเกนนอนนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับกองหลังอีกคนหนึ่งครับซอนฮงมินเฮลิเคน เบิร์กไวฮอยเบียนะครับลงสนามได้ตามปกติลูคัสโมราด้วยนะครับ เรียกกันได้ว่าช่วงนี้เนี่ย ฟอร์มกำลัง top form เลยครับเกมรุกของสเปอร์ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของแมนยูนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับราคาเปิดมา เรียกกันได้ว่าสื่อต่างชาติเนี่ยให้แมนยูทัศนะให้แมนยูดีกว่านะครับแต่เหลาร้อยหลามองว่าจากฟอร์มที่เห็นนะครับที่เล่นมา 2-3 นัดเนี่ยแล้วก็สมาธิน่าจะไปอยู่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่สเปอร์นะครับปิดท้ายกันกับศึกพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 รองที่สเปอร์นะครับ ครึ่งลูกครับ ครบจบทั้ง 3 คู่นะครับในส่วนของศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับมาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่แรกให้ต่อที่ลิเวอร์พูลนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับอาจจะขยับไปที่ลูกครึ่งนะครับถ้าใครกดทันเนี่ยรีบกดนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลคู่ 2 ต่อที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับราคาปปครับหรือราคาเสมอนะครับคู่สุดท้ายรองที่สเปอร์นะครับครึ่งลูกราคาอาจจะไหลไปที่ราคาปปหรือราคาเสมอนะครับทางด้านของแมนยูวันนี้เหลาร้อยหลาก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ ในสรุป ทางด้านของมีบทวิเคราะห์ทีเด็ด ทางด้านของกัลโช่เซเรียอาแล้วก็ทางด้านของลาลิก้าของสเปนด้วยนะครับติดตามกันได้ทางด้านช่องทางของเหลาร้อยหลานะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ